น้องๆจากโรงเรียนเซนต์ฟรังซิสเวียนนทบุรี 179 คนกำลังตื่นตาตื่นใจกับบรรยากาศการซ้อมเห่เรือ คุณครูระบุนำมาชมเพราะต้องการให้เด็กได้ภาคภูมิใจกับความเป็นไทย ยอมรับแม้ตัวเองเคยเห็นภาพการถ่ายทอดทางสถานีโทรทัศน์ แต่เมื่อมาได้สัมผัสบรรยากาศและเสียงการซ้อมเหมือนจริง ก็อดขนลุกไม่ได้
เด็กรุ่นลูกอะค่ะจะยากมากที่จะได้เห็น
อืม อืม
เราก็ถือว่าพวกเราโชคดีมากที่
อืม
ได้เห็นการซ้อมใหญ่ได้เห็นพลังของพี่ๆได้เห็นการเตรียมของกองทัพเรือนะ
อืม อืม อืม
คะถือว่า มากกว่าบุญตา
อืม
นะคะมีความประทับใจมากแล้วก็อยากให้เขาได้ตื่นเต้นถ้าใกล้วันจริงแล้วจะได้ดูผ่านจอทีวีอะไรแบบนี้นะคะ
พอมาเห็นบรรยากาศจริงได้ยินเสียงเขาเห่จริงได้เห็นฝีพายจริงรู้สึกยังไงครับ
ขนลุกมาก
กองทัพเรือเปิดให้ประชาชน นักเรียนนักศึกษา ชมการฝึกฝีพาย ณ บ่อเรือแผนกเรือพระราชพิธีกองเรือเล็กกรมการขนส่งทหารเรือในวันราชการ ตั้งแต่วันที่ 17 มิถุนายนที่ผ่านมา ต่อเนื่องถึง 2 กรกฎาคม ในเวลา 9-16 นาฬิกา โดยแนะนำให้มาในช่วงเช้า จะเป็นเวลาที่เหมาะสมและอากาศไม่ร้อนมาก
ควรมาในเวลาช่วงเช้าครับเพราะช่วงเช้าประมาณ9 นาฬิกากำลังพลก็จะทำการเริ่มทำการฝึกซ้อมและพร้อมกันนั้นบรรยากาศก็จะดีนะครับ
อืม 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 อืม
ซึ่งถ้าช่วงบ่ายก็จะดูร้อนอบอ้าวไปนิดนึงก็ขออนุญาตเชิญชวนในช่วงเวลาภาคเช้านะครับซึ่ง
อืมอืม แนะนำ9 นาฬิกาใช่ไหม
ครับแนะนำ9 นาฬิกาครับ
ทั้งนี้นอกจากการซ้อมเห่เรือในวันราชการตั้งแต่เวลา 9-16 นาฬิกาเช่นกัน คณะกรรมการจัดเตรียมความพร้อมเรือขบวนพระราชพิธียังเปิดโอกาสให้เยี่ยมชมพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเรือพระราชพิธี ซึ่งจะได้เห็นความงามของเรือพระที่นั่งอย่างใกล้ชิด ได้แก่เรือสุพรรณหงส์ เรืออนันตนาคราช เรืออเนกชาติภุชงค์ และเรือนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ 9 รวมไปถึงเรือรูปสัตว์ต่างๆ ซึ่งผู้เข้าชมต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าตื่นเต้นและรู้สึกภาคภูมิใจกับเอกลักษณ์ของไทย
ก็รู้สึกว่าเอกลักษณ์ของไทยก็ เป็นสิ่งที่สวยงามค่ะเรือก็สวย เป็นวัฒนธรรมที่ดีค่ะ
เป็นครั้งแรกไหมฮะที่ได้เห็นของจริง
เป็นครั้งแรกค่ะเคยเห็นแต่ในธนบัตรค่ะ
น้องล่ะครับเห็นแล้วเป็นไงบ้างลูก
ส่วนผมภาคภูมิใจที่ประเทศของเรามีเอกลักษณ์ความสวยงามของเรือมีวัฒนธรรมที่แตกต่างไปจากประเทศอื่นที่ประเทศอื่นไม่มีครับ
อืม
ก็ ได้ภาคภูมิใจในสิ่งที่เขาได้สร้างสรรค์ขึ้นมาได้เห็นความสวยงามครับได้เห็นเป็นครั้งแรกครับ
ทั้งนี้นอกจากความงามของเรือพระที่นั่งที่พิพิธภัณฑ์จะได้เห็นบรรยากาศการทำงานของเจ้าหน้าที่ช่าง10หมู่อย่างใกล้ชิดอย่างที่เห็นอยู่นี้เป็นการเก็บรายละเอียดในส่วนของคทาและตรีศูลซึ่งเป็นอาวุธของพระนารายณ์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโขนเรือพระที่นั่งลาลัยทรงสุบรรณรัชกาลที่9
เชิญชวนประชาชนที่มีความสนใจนะครับ โดยหากไปที่ฝั่งกองเรือเล็กก็จะได้ชมการสาธิตการเห่เรือ แต่ข้ามมาฝั่งนี้ครับพิพิธภัณฑ์แห่งชาติเรือพระราชพิธี ก็ได้ชมความสวยงามของเรือพระราชพิธี ซึ่งขณะนี้โขนเรือต่างๆได้รับการบูรณะนะครับ จนสวยงามเป็นส่วนใหญ่แล้ว โดยขณะนี้นะครับเหลือโขนเรือสุดท้ายคือเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ 9 ซึ่งเจ้าหน้าที่นั้นก็กำลังเร่งบูรณะนะครับในส่วนของรายละเอียด เพื่อให้วันจริงนั้นมีความสวยงามสมพระเกียรติมากที่สุด ณัฐพงษ์ พงษ์พิทักษ์ถ่ายภาพ suwit mingmol สำนักข่าวไทยอสมทรายงานครับ